เขาบอกว่าวงการทนายความเนี่ยเดือด เดือดปุดปุดเพราะว่ามีความเสื่อมเสียมาถึงทนายความอันนี้จริงหรือเปล่าฮะอาจารย์เดือดร้อนไปกับเขาไหมหรือยังไงฮะ
ผมก็เดือดร้อน
ครับ
เพราะว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับทนายความทั้งประเทศนะความจริงแล้วมันอาจจะมีคนอื่นที่ประพฤติ ก่อกรรมทำเข็นตบัดศีลตบัดสัตว์เนี่ยมันก็มีอยู่ เกือบจะทุกเดือนที่เขามีการลบชื่อมีการพิจารณาลงโทษ แต่เผอิญมันอาจจะไม่ใช่เป็นทนายดังหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงและสังคมสนใจ
ครับ
เผอิญมันเกิดเรื่องคนที่มีชื่อเสียงสังคมสนใจและพฤติกรรมนั้นมันสาหัสสากรรจ์ซ้ำซ้อน จนกระทั่งคนบอกว่ามันเป็นปกติธุระเฮ้ย ทนายนี่มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ผมไปที่ไหนที่ไหนก็มีคนแต่พูดเรื่องทนายแม้แต่เมื่อวานไปทอดกฐิน คนก็ยังถามว่าเอ๊ะ ทนายมันเป็นโจรกันเยอะขนาดนี้เจ้าหรือ ความจริงแล้วมันก็อาจจะมีบางคนไม่มาก แต่เมื่อมันเป็นข่าวใหญ่จึงกระทบภาพรวมของทนายความ
ในอันที่จริงคุณสมบัติของคนจะเป็นทนายความเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมด้วยนะ ผู้พิพากษาคุณสมบัติต้องเป๊ะเนียบ อัยการเป๊ะเนียบตำรวจ ทนายความก็คงไม่ต่างกันใช่ไหมครับ
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เป็นที่ประจักษ์ด้วยนะฮะ ทนายนี่มีกี่สายครับเมื่อก่อนผมเคยได้ยินทนายโจรจริงๆมีกี่สาย
มี สองสายครับเท่าที่ประสบการณ์ในฐานะเป็นเลขาธิการมา4 สมัย
เลขาธิการสภาทนายความ
ตรวจสอบประวัติทนายลงโทษทนายลบชื่อพักใบอนุญาตทนายความแล้วเท่าที่เห็นแล้วก็ในชีวิตเป็นทนายความมา40 กว่าปีจำแนกแยกแยะได้สองสาย
คือ
1. สายมารหรือสายโจร 2. สายเทพหรือสายธรรม
เอาแค่นี้ก่อน
พฤติกรรมมันต่างกัน
เอาแค่นี้ก่อนมีสองสายสายโจรกับสายเทพ
ผู้การแต้มต้องอธิบายนะเพราะว่าตำรวจเนี่ย จะต้องสัมผัสกับทนายความมากพอสมควร
คือเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดบอกว่า วงการทนายก็มีทั้งดีทั้งชั่วก็เหมือนกันตำรวจก็มีทั้งดีทั้งชั่ว แต่นี้เราพูดถึงโจรคำว่าโจรเนี่ยคงเป็นคนดีไม่ได้หรอก
ครับ
มึงต้องเลวสุดๆอะ
ฮะ
ถึงเขาถึงจะเรียกโจรงั้นก็จะเรียกเหลือไอ้โจร500ไอ้โจร200 300ไอ้โจรเนี่ยไม่ดีแน่นอนดังนั้นเราต้องมาพูดพี่เขาบอกว่าทนายเทพกับโจรใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่ามันมีทนายโจรกับสันดานโจร
อ่ะ
ทนายโจรสมัยก่อนเนี่ยผมประสบมาเนี่ยสมัยก่อนทนายโจรที่เขาเรียกทนายโจรเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้นะคือโจรทำไมโจรมาเงี้ยสมมติผมมีคู่ความ คนนี้ไปว่าความคนนี้ทนายโจรคนนี้ทำไง ไปขู่เขาไม่ให้มาศาล เอาเงินไปให้เขา ใช่ไหมหรือเอาทำไงก็ได้ให้ชนะคดีคนพวกนี้เขาเรียกว่ายุคผมนะเขาเรียกว่าทนายโจร
อืม
ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกความชนะคดีเอาละบางทีส่วนดีก็ไปเอี้ยเสียผู้เสียหายก็ได้รับประโยชน์แต่เขาเรียกพฤติการโจรแต่สมัยนี้เป็นทนายสันดานโจร
โอ้
คือมึงทำอะไรมึงคิดแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวมึงไม่ได้คิดกับประชาชนจรรยาบรรณศีลธรรมหรือ ความถูกผิดอย่างพี่ประมาณพูดและแน่นอน
วันชัยวัน
ที่พี่วันชัยพูด <laughs> แล้วที่สำคัญที่สุดเพราะพี่ก็เคยออกด้วยกันผมก็เลยจำพูดกัน
ฮะ
แล้วคุณไม่ได้คิดถึงศีลธรรมจรรยาบรรณ เอาอย่างเดียวคือ เอาผลประโยชน์อย่างเดียวและที่สำคัญที่สุดบางทีนะ กินสองทาง รับทางนี้ไปเกี้ยเสียกับทนายฝั่งนี้ นกสองหัว มีปรากฏเห็นไหมอย่างคดีไอคอนก็ปรากฏแล้วไอ้เพื่อกินสองทางนกสองหัว
อืม
ไอ้ทนายแบบนี้ก็เรียกว่าสันดานโจร
อืม
นี่หนักเลยนะเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า
ก็ นะ
ฟังรองแต้มอธิบายท่านผู้ชมฮะก็คือว่าสมัยก่อนถ้าบอกทนายโจรก็คือคอยแก้ต่างให้โจร
แก้ต่างให้
คอยแก้ต่างให้ด้วยทุกวิถีทางเพื่อให้แก้ต่างให้สำเร็จ
เพราะมันไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ เขาเรียกว่าสันดานโจรผมยังจำได้เลยมีใครบ้างแต่อย่าเอ่ยชื่อ
แต่นี่
ครับ
ครับ
ยังไม่ทันได้แก้ความเลยก็คือลงมือโกงลงมือทำหาเงินหาทองก่อนเลย
ทำเลยเทคนิคทำทุกอย่างสร้าง เรื่องสร้างพจน์อย่างผมดูวันนั้นอาจารย์พูดดีมาก
ครับ
ผมแอบดูอาจารย์บอกว่าทนายสมัยนี้ต้องสร้างภาพ สร้างภาพสร้างพาวสร้างพจน์ แล้วก็สร้างพวกแล้วก็สร้างเพื่ออันนี้อันเดียวอย่างที่อาจารย์พูดเลย เห็นไหมเดี๋ยวนี้ทำไมเขาต้องทำให้ดัง พอดังเสร็จ สื่อมวลชนต้องติดตามมีอะไรก็แถลงมีทำอะไรต้องประชาชนก็ตามหมดถ้ามึงเป็นทนายที่ดีมึงไม่ต้องแถลงเลยไหมคนมาร้องความช่วยเหลือมึงพาไปหาตำรวจเลยเพราะยังไงมันก็ต้องไปหาตำรวจ แต่นี่มึงหาแสงก่อนหาพาวและพอมาทุกคนประชาชนก็เชื่อเดี๋ยวนี้มันดูออนไลน์หมดโอ้ยคนนี้เก่งคนนี้ดีเหมือนพี่อ้อยก็ไปหลงแบบนี้ พอไปทำเสร็จ มันก็เป็นเหยื่อดังนั้นเขาเดือดร้อนเป็นเหยื่ออยู่แล้วดันไปเจอมึงก็เป็นเหยื่ออีกเขาเรียกเหยื่อซ้ำเหยื่อซ้อน คือไอ้ทนายสันดานโจรอันนี้แหละ
ผู้การครับอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นคดีเป็นพวกแผนประทุษกรรมใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับ เราต้องดูแผนพฤติกรรมคือคนที่กระทำความผิด
ฮะ
และตำรวจจะเก็บไว้ในข้อมูลเขาเรียกว่าแผนพฤติกรรมหรือวิธีการเขาจะบอกเลยอย่างที่เราไปพิมพ์มือ
ฮะ
ไปจับคนร้ายคนร้ายนี่พอเราปล้นก็ต้องข่มขืนไปอันใหม่ก็ปล้นข่มขืนไอ้นี่แผนพฤติกรรม
อืม
แต่คดีแบบนี้ถือว่า ถ้าเป็นตำรวจเขาก็จะเก็บข้อมูลก็เป็นแผนพฤติกรรมแต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปกติธุระอย่างที่อาจารย์พูดพฤติกรรมแบบนี้ทำแบบนี้ประจำประจำ เขาเรียกเป็นอะไรนะปกติธุระการปกติธุระไม่ใช่ทำหลายครั้งนะแค่ครั้งเดียว และทำซ้ำๆก็เป็น ปกติธุระ
ปกติธุระเรื่องที่ไม่ดี
แน่นอนนี่ ถ้าที่ดีเขาไม่มาสรรเสริญเราคนสมัยนี้ <laughs> ก็ต้องไม่ดีถ้าดีเขาจะมาพูดทำไมอ่ะต้องไม่ดี
นี่ผมลืมบอกขอแทรกนิดผมฟังผู้การแต้มพูดแล้วบอกตรงเจ็บเข้ากระดองใจ
เชิญฮะ
ครับ
คือทนายของผมนี่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีมึงนี่มันชั่ว
บางคนเขาเมื่อกี้บอกแล้ว
มันเลว นี่มันสันดานโอ้ผมฟังแล้วเจ็บมากเลยนะ
ครับ
เอาละแม้ ท่านผู้การจะพูดเพียง คนบางคนบางพวก แต่มันเจ็บลึกมากเลย
ครับ
ทนายสันดานโจร
ครับ
โอ้โห แล้ว ฟังแล้วบอกตรงเลยนะว่าผมสะใจส่วนหนึ่งที่ช่วยด่าทนายสันดานโจรให้ผม